ในวิดีโอนี้เราจะดำดิ่งสู่การสืบสวนที่น่าสะพรึงกลัว เต็มไปด้วยการโกหกการทรยศ และความจริงที่ทำให้หัวใจสลายมาเริ่มกันเลย คนที่ทำงานให้ตำรวจหรือใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัยได้เห็นความลับที่มืดมน และบิดเบี้ยวที่สุดถูกเปิดเผยในห้องสอบสวนทุกการกระทำคำพูดพยางค์ท่าทาง และสีหน้าถูกวิเคราะห์และศึกษาในห้องนี้โดยตำรวจและผู้ที่สนใจคดีอาชญากรรมจริงวันนี้คดีที่เราจะพูดถึงไม่ใช่บทเรียนสั้นๆ เกี่ยวกับวิธีดูเหมือนคนผิด หรือใช้ภาษากายให้เป็นประโยชน์แต่คุณจะได้เห็นว่าผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเปลี่ยนจากปิดปากเงียบเป็นพูดทุกอย่างในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทั้งหมดนี้เพราะนักสืบที่ชาญฉลาดคนหนึ่งรู้วิธีดึงจุดอ่อนให้ผู้ต้องสงสัยพูดวอลเตอร์แชฟเฟนและดอนนาจอห์นสตันมีลูกสาวชื่อมิเชลแชฟเฟนเกิดวันที่ 6 มิถุนายน 1981 เธอเกิดที่เมืองฮัมเบิลรัฐเท็กซัส เมืองฮัมเบิลอยู่ใกล้ฮูสตันเป็นย่านที่ถือว่าสงบปลอดภัย และกำลังเติบโตเป็นสถานที่เหมาะสำหรับเลี้ยงดูครอบครัวมิเชลเป็นคนที่ไม่เคยรู้สึกแปลกหน้ากับใครตั้งแต่เด็กเธอเป็นเพื่อนสนิทกับทุกคนผู้คนชอบคุยกับเธอเพราะเธอเป็นมิตรและเข้ากับคนง่ายมิเชลและน้องชายของเธอเดวิดเป็นเด็กเพียงสองคนในบ้านแชฟเฟน จึงไม่แปลกที่ทั้งคู่จะสนิทกันมากมิเชลเหมือนเป็นแม่คนที่สองของเดวิดเธอเป็นคนที่ห่วงใยและดูแลน้องของเธอมากเธอและเดวิดทำทุกอย่างด้วยกันตลอดชีวิตทั้งคู่แทบจะติดกันเหมือนเป็นเงามิเชลเป็นเด็กที่ฉลาดและดีแต่เมื่อเธอจบมัธยมในปี 2001 เธอได้พบชายคนหนึ่งและแต่งงานชายคนนี้เรารู้เพียงว่านามสกุลคือวอร์เนอร์มิเชลตั้งครรภ์โดยไม่ได้บอกใคร9 เดือนต่อมาเธอให้กำเนิดลูกสาวที่แข็งแรงชื่อเฮลี่แต่ความสุขของมิเชลไม่ได้ยาวนานในปี 2003 การแต่งงานของเธอล้มเหลวเธอและสามีแยกทางกันเฮลี่ย้ายไปอยู่กับพ่อ และชีวิตของมิเชลก็พังทลาย ในช่วงนั้นระดับความเครียดของมิเชลสูงมากหลังจากการหย่าร้างและการสูญเสียลูกสาวที่เธอรักมาก เธอหาทางรับมือกับปัญหาไม่ได้มิเชลติดยาเสพติดอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงเธอเปลี่ยนจากภรรยาที่มีความสุข และแม่ที่รักลูกกลายเป็นคนที่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนและสถานการณ์ยิ่งแย่ลงอย่างรวดเร็ว มีช่วงที่เธอหายตัวไปเป็นวันหรือแม้แต่สัปดาห์มีครั้งหนึ่งเธอถูกจำคุกข้อหาครอบครองยาเสพติดมิเชลหายตัวไปบ่อยครั้ง และครอบครัวของเธอก็หวาดกลัวทุกครั้ง ที่มีคนรู้ว่ามิเชลกำลังเจ็บปวดแต่พวกเขาไม่รู้วิธีช่วย เธอได้แต่ภาวนาและหวังว่ามิเชลจะหาทางกลับมาได้เกือบจะปาฏิหาริย์เธอทำได้มิเชลตระหนักทันทีว่าเธอต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอรู้ว่าเฮลี่ลูกสาวของเธอเป็นคนที่สำคัญที่สุดเธอไม่อยากให้เฮลี่เห็นแม่ในสภาพนี้ เพราะมันจะทำให้เธอรู้สึกแย่ ดังนั้นมิเชลเริ่มเลิกยาและกลับมาดำเนินชีวิตให้ดีขึ้นเธอเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายอาญาเพราะอยากเป็นทนายความในอนาคตมิเชลยังได้งานเป็นเลขานุการในสำนักงานแพทย์ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นในปี 2008 เธอเลิกยาได้ 4 ปี และมีความสุขกับชีวิต ครอบครัวของเธอภูมิใจในตัวเธอมาก เพราะในที่สุดเธอก็หลุดพ้นจากความมืดมิดมิเชลกลับมาเป็นผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาและมุ่งมั่นเหมือนเดิม ปี 2008 ยังเป็นปีที่เธอได้พบกับคนใหม่ในที่ทำงานชายคนนี้ชื่อมาร์ค คาสเทลลาโน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีมาร์คและมิเชลแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครอบครัวของเธอยินดีที่เธอมีคนใหม่ แต่พวกเขาไม่เข้าใจว่ามิเชลเห็นอะไรในมาร์คดอนนาบอกว่ามาร์คเป็นคนแปลกๆสิ่งแรกที่ดอนนาคิดเกี่ยวกับมาร์คคือเขาแปลกประหลาดเธอไม่รู้ว่าทำไมลูกสาวที่ฉลาดและสวยของเธอถึงเลือกคนอย่างมาร์คแม่ทุกคนย่อมอยากให้ลูกสาวได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแม่ลูกสาวคือคนที่สวยที่สุดในโลกและคงไม่มีใครดีพอ แต่เมื่อเห็นมาร์คและมิเชลด้วยกัน เดวิดน้องชายของมิเชลก็รู้สึกว่ามาร์คไม่เหมาะสมเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้สึกว่ามาร์คไม่เหมาะกับมิเชลถึงอย่างนั้นความสัมพันธ์ของมาร์คและมิเชลก็จริงจังขึ้นเพราะมิเชลดูเหมือนไม่เห็นอะไรผิดปกติในตัวเขาหลังจากคบกันได้1 ปีมิเชลตั้งครรภ์อีกครั้งคราวนี้ได้ลูกชายชื่อเคเดนแต่ไม่นานเรื่องเดิมก็เกิดขึ้นมาร์คทิ้งมิเชลและเคเดนไปโดยไม่บอกกล่าวอาจเป็นเพราะความเครียดจากการมีลูกหรืออาจเป็นอย่างอื่นเราไม่รู้แต่เรารู้ว่ามิเชลและเคเดนถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังเมื่อความสัมพันธ์จบลงโดยไม่มีคำเตือน มิเชลต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนแรกไม่น่าแปลกใจที่เธอเหนื่อยจากการทำงานและเลี้ยงลูกแต่เธอกำลังจะได้พบกับเซอร์ไพรส์ที่ยอดเยี่ยมเมื่อเธอได้งานที่บริษัทกฎหมายในฮูสตันรัฐเท็กซัสเธอต้องย้ายไปที่นั่นอย่างถาวรมาร์คเป็นคนเดียวที่เธอรู้จักในฮูสตันเธอติดต่อเขาและพยายามตกลงกันมิเชลวางแผนทำงานหนักทั้งวันเธอจึงอยากหาที่อยู่สำหรับเธอและเคเดนที่ปลอดภัยและให้มาร์ครับผิดชอบดูแลเคเดนฉันอยากทำให้ชัดเจนว่ามิเชลไม่ได้อยากกลับไปคบกับมาร์คเธอแค่ต้องการให้มาร์ครับผิดชอบลูกที่พวกเขามีด้วยกัน มาร์คตกลงในที่สุดและทั้งสามคนย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของมาร์คในฮูสตันโดยรวมแล้วชีวิตของมิเชลกำลังไปได้ดีเธอมีงานที่มั่นคงกลับมาเข้มแข็งและเธอกับมาร์คร่วมกันเลี้ยงดูลูกชายแล้วจู่ๆมิเชลก็หายตัวไปโดยไม่มีคำพูดใด ฮ่าฮ่า สิ่งที่ทำให้เดวิดน้องชายของมิเชลกังวลคือเขาไม่สามารถติดต่อเธอได้และความเงียบของเธอเริ่มรบกวนทุกคนเดวิดและมิเชลคุยโทรศัพท์กันทุกวันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามิเชลยุ่งเธอจะโทรกลับทีหลังแต่เดวิดไม่ได้รับการติดต่อจากมิเชลเลยทั้งวันหรือแม้แต่หลังจากนั้นเขาโทรหามาร์คและถามว่ามิเชลอยู่ไหนคำตอบของมาร์คทำให้เดวิดช็อกมาร์คบอกว่าเขาและมิเชลทะเลาะกันเมื่อวันที่ 22 กันยายนมิเชลเข้าไปในห้องของเธอและปิดประตูแรงๆเมื่อมาร์คเข้าไปดูทีหลังมิเชลหายไปแล้วเธอทิ้งเคเดนไว้และไม่ได้เอารถไป มาร์คไม่รู้ว่ามิเชลอยู่ที่ไหนมันน่ากลัวมากและมิเชลวอร์เนอร์วัย 31 ปีถูกแจ้งว่าหายตัวไปทันทีตำรวจไปที่บ้านของมาร์คเพื่อตรวจสอบและพบสิ่งแปลกๆบางอย่างอันดับแรกตำรวจเห็นคอมพิวเตอร์ในบ้านซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะมาร์คทำงานด้านไอทีแต่สิ่งที่แปลกคือฮาร์ดไดรฟ์ทั้งหมดถูกถอดออกและหาไม่พบนอกจากนี้นักสืบยังพบจดหมายที่มาร์คเขียนถึงมิเชลและติดไว้ที่กระจกมาร์คเขียนว่าเขาโกรธมากและจะพาเคเดนไปอยู่กับพ่อแม่ของเขาเขายังกล่าวหาว่ามิเชลใช้ยาเสพติดทั้งที่เธอเลิกยาได้มากกว่า4 ปีแล้ว มาร์คไม่ยั้งมือเมื่อกล่าวร้ายและดูถูกมิเชลในจดหมายซึ่งทำให้ทุกคนสับสนและรู้สึกไม่สบายใจหลังจากนั้นนักสืบเข้าไปในห้องของมิเชลเจ้าหน้าที่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าเพราะดูเหมือนไม่มีอะไรแปลกหรือน่าสงสัยแต่เขารู้สึกหนาวเย็นแปลกๆว่ามีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นในห้องเล็กๆนี้เขาคิดว่าห้องนี้กำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างแต่ตำรวจไม่สามารถระบุได้มาร์คต้องถูกสอบสวนโดยตำรวจเพื่อหาคำตอบว่าทำไมเขาถึงโกรธมิเชลมากหลังจากการเผชิญหน้านี้และเหตุการณ์ที่ตามมาทุกอย่างกลายเป็นเรื่องแปลกและรวดเร็วมาก คดีนี้จะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์อาชญากรรมว่าเป็นหนึ่งในคดีที่น่ากลัวและน่าสนใจที่สุดการโกหกในการสัมภาษณ์ตำรวจไปที่บ้านพ่อแม่ของมาร์คในเวสเท็กซัสเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปรากฏว่ามาร์คมีคำถามของตัวเองที่ทำให้ตำรวจงงเขาถามตรงๆว่าด็อกเตอร์ ฟิลที่มีชื่อเสียงสามารถพูดคุยกับเขาได้หรือไม่แม่ของลูกเขาหายไปและชายคนนี้กลับอยากเป็นจุดสนใจเพียงชั่วครู่ไม่ว่ายังไงตำรวจก็สามารถจัดให้มาร์คได้ปรากฏตัวในรายการของด็อกเตอร์ ฟิลฉันคิดว่าตำรวจยอมทำตามเพราะคิดว่าการที่มาร์คปรากฏตัวในรายการอาจช่วยให้พวกเขาค้นหามิเชลได้มาร์คถูกสัมภาษณ์โดยด็อกเตอร์ ฟิลเขาทำตัวแปลกๆแม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมิเชลมาร์คพูดถึงแต่ตัวเองและไม่นานด็อกเตอร์ ฟิลก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและไม่แยแสและไม่สนใจแฟนเก่าที่หายไปเลยเขากำลังเพลิดเพลินกับความสนใจที่ได้รับเป็นครั้งแรกและอาจเป็นครั้งสุดท้ายด้วยอุปกรณ์บันทึกและทุกอย่างตำรวจแทบรอไม่ไหวที่จะสอบสวนมาร์คหลังจากการสัมภาษณ์นี้ครั้งนี้พวกเขามีกลยุทธ์ของตัวเองพวกเขาต้องการทำให้มาร์คเชื่อใจทำให้เขาดูเหมือนนักบุญและบังคับให้เขาเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนไว้เป็นวิธีที่แปลกแต่ชายคนนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วจะมีวิธีไหนดีไปกว่าการทำให้เขารู้สึกดีด้วยการบอกว่าเขาเก่งแค่ไหนตำรวจฉลาดและรู้ว่ากำลังทำอะไร ตำรวจรู้ว่ามาร์กจะชอบความสนใจและคำชมและไม่นานมาร์กก็ทำให้ทุกอย่างง่ายสำหรับพวกเขาคำถามเริ่มต้นเหมือนการสนทนาทั่วไปนักสืบฟิลวอเตอร์บอกมาร์กว่าเขาไม่ได้ถูกจับกุมและสามารถออกไปเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อมาร์กถูกถามคำถามเขาแสดงด้านที่น่าขนลุกและแปลกประหลาดออกมา สิ่งแรกที่เขาทำคือพูดไม่ดีเกี่ยวกับมิเชลเขาบอกว่าเธอสวยเหมือนเจ้าหญิงและได้ทุกอย่างที่ต้องการมาร์กยังบอกว่ามิเชลใจร้ายและทำร้ายร่างกายเขาแต่ในฐานะนักบุญมาร์กไม่เคยทำร้ายมิเชลตอบมาร์กทำให้ตัวเองดูเหมือนเหยื่อในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตำรวจต้องการมาร์กไว้ใจนักสืบฟิลที่ทำตัวเหมือนตำรวจใจดีเขาใจดีกับมาร์กมาร์กบอกว่าเขาเข้าใจว่าทำไมมาร์กถึงทนกับทัศนคติของมิเชลและรู้สึกเห็นใจมาร์กจากนั้นมาร์กพูดถึงเคเดนและบอกว่ามิเชลทำร้ายทั้งเขาและเคเดนเมื่อนักสืบฟิลได้ยินชื่อเคเดนเขาใช้จิตวิทยาเพื่อกดดันมาร์กเขาต้องการให้มาร์กรู้ว่าสิ่งที่เขาทำกับมิเชลนั้นเพื่อปกป้องเคเดนไม่ใช่เพราะต้องการทำร้ายมิเชลมาร์กรู้จากนักสืบฟิลว่ามิเชลประสบเหตุการณ์เลวร้ายเขาอาจไม่รู้ว่าพวกเขายังไม่พบร่างของเธอ แต่ตอนนี้นักสืบฟิลต้องการรู้ว่ามาร์คทำอะไรกับเธอ และทำให้เขาสารภาพ เพราะหากมาร์คไม่สารภาพพวกเขาจะไม่มีอะไรเลย และมิเชลกับครอบครัวจะไม่มีวันได้คำตอบที่ต้องการเป็นสถานการณ์ที่ต้องทำหรือตายสำหรับนักสืบฟิลมาร์คไว้ใจเขา และเห็นตำรวจเป็นเพื่อนที่เข้าใจว่าเขาทำอะไรลงไปเมื่อนักสืบฟิลใช้กลยุทธ์สุดท้ายมาร์คยอมจำนนมันเป็นครั้งแรกที่เขาแสดงอารมณ์ในระหว่างการสอบสวนทั้งหมดในระหว่างการสัมภาษณ์กับด็อกเตอร์ ฟิลและเมื่อมิเชลหายตัวไปมาร์คไม่เคยหลั่งน้ำตาให้แม่ของลูกเขา แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าการที่เขาทำร้ายมิเชลเพื่อปกป้องเคเดนทำให้เขาถูกต้อนจนมุม และเขาไม่สามารถซ่อนความรู้สึกผิดได้อีกต่อไป ในที่สุดมาร์คก็บอกความจริงชีวิตของมิเชลจบลงด้วยน้ำมือของเขาเมื่อมาร์คพูดคำเหล่านั้นนักสืบฟิลรู้สึกถึงอารมณ์ที่หลากหลายทั้งโล่งใจกลัว และโกรธเขาไม่ใช่แฟนเก่าที่อกหัก และกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเขาคือฆาตกร ก่อนอื่นฉันอยากบอกว่านี่คือคำบอกเล่าของมาร์คเราไม่มีทางรู้จริงๆว่าอะไรทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ดังนั้นใช้ข้อมูลนี้ตามที่คุณต้องการมาร์คบอกว่าเขาและมิเชลอยู่ที่บ้านของเขามิเชลมีพฤติกรรมหยาบคายที่ทำให้เขาโมโหเธอโกรธเมื่อกลับถึงบ้าน และตั้งใจจะเอาคืนเธอหยิบของและโยนไปทั่วก่อนจะบอกให้มาร์คเก็บมาร์คทำตามที่ถูกสั่งเพราะเขาเป็นเหยื่อที่ไร้พลังมิเชลตีเขาสองสามครั้งก่อนจะหันไปที่ห้องของเธอมาร์คบอกว่าเคเดนซ่อนอยู่ในห้องของเขาจุดนี้คือจุดที่มาร์คทนไม่ไหว เขาบุกเข้าไปในห้องของมิเชล และผลักเธอลงบนเตียงอย่างควบคุมไม่ได้น่าเศร้าที่เขาฆ่ามิเชลเกือบจะทันทีด้วยมือเปล่า แต่ยังมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่านั้นมาร์คฆ่ามิเชลเมื่อไม่กี่นาทีก่อน และเคเดนเดินเข้ามาในห้องที่มิเชลนอนตายอยู่บนเตียงเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ถามมาร์คว่ามิเชลเป็นอะไรมาร์คตอบแข็งๆว่าแม่กำลังนอนหลับมันยากที่ฉันจะจินตนาการว่าเคเดนเห็นอะไรคุณจะทำอย่างไรหลังจากเห็นอะไรแบบนี้ และรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิเชลจริงๆ แม้ว่าคุณอาจไม่รู้ตัวเป็นสัปดาห์เดือนหรือปีเขาอาจไม่รู้ว่าแม่ของเขาตายแล้ว เด็กชายคนนี้เห็นร่างแม่ของเขานอนอยู่ที่นั่นเขาจะต้องเผชิญหน้ากับภาพนั้นไปตลอดชีวิตมาร์ครีบพาเคเดนออกจากห้องและอาบน้ำให้เขาจากนั้นเขานำร่างของมิเชลไปไว้ในตู้เสื้อผ้าในห้องของเธอเมื่อมองย้อนกลับไปเจ้าหน้าที่ที่มองตู้เสื้อผ้าด้วยความสงสัยไม่ได้บ้ามันคือห้องนั้นที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายและมิเชลถูกขังในตู้เสื้อผ้าในช่วงเวลาหนึ่งมันน่าสยดสยองและมันพิสูจน์ว่าความรู้สึกและสัญชาตญาณมักถูกต้องมาร์คใช้รถของมิเชลพาเคเดนไปบ้านพ่อแม่ของเขาจากนั้นเขากลับมาเพื่อกำจัดร่างของมิเชล เขาใส่ร่างของมิเชลในถุงขยะใส่ในรถของเธอและขับไปนอกเมืองมิดแลนด์เขาขุดหลุมและฝังมิเชลที่นั่นก่อนจะจากไปกล้องวงจรปิดยังจับภาพทั้งหมดนี้ได้มาร์คถูกเห็นขับรถกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในเช้าวันที่ 24 กันยายนประมาณตี 3เขาถูกเห็นลากถังพลาสติกและ6 โมงเช้าเขาออกจากอพาร์ตเมนต์ด้วยรถนักสืบฟิลเรียกคู่หูของเขาจะสิบเอกแฮริสหลังจากการสารภาพและมาร์คเล่าฉากทั้งหมดต่อหน้าพวกเขายังคงต้องค้นหาร่างของมิเชลก่อนที่ตำรวจจะสามารถตั้งข้อหามาร์คในคดีฆาตกรรมได้แม้ว่ามาร์คจะยอมรับว่าฆ่าแฟนเก่าของเขา ด้วยความช่วยเหลือจากแผนที่ที่มาร์คให้นักสืบและ FBI ค้นหาร่างของมิเชลหลังจากการค้นหาในแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ของเวสต์เท็กซัส พวกเขาพบสิ่งที่จะเป็นจุดจบที่น่าสยดสยองของคดีนี้หลุมนั้นไม่ลึกมาก และร่างของมิเชลวอร์เนอร์ถูกพบหลังจากการขุดตำรวจยังตรวจสอบถังขยะใกล้อพาร์ตเมนต์ของมาร์คและพบบัตรเครดิตของมิเชลที่ถูกตัดเสื้อผ้าแว่นตากันแดด นามบัตรของมาร์คและเทปสีดำที่ถูกใช้มัดร่างของมิเชลอย่างน่าเศร้าในที่สุดตำรวจก็สามารถตั้งข้อหามาร์คคาสเทลลาโนในข้อหาฆาตกรรมมิเชลวอร์เนอร์เขาถูกจับกุมเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2012 แต่ชายคนนี้บอกว่าเขาไม่ผิดแม้ว่ามาร์คจะบอกทุกอย่างกับตำรวจในเทปและคำสารภาพของมาร์คเป็นหลักฐานหลักที่อัยการใช้ในศาลในทางกลับกันฝ่ายจำเลยบอกว่าการกระทำของมาร์คเกิดจากความหลงใหลชั่ววูบแต่ฉันไม่เห็นว่าความหลงใหลจะเป็นเหตุผลทางกฎหมายสำหรับการฆาตกรรมได้อย่างไรทนายของมาร์คบอกว่ามิเชลเป็นผู้หญิงที่มีความรุนแรงใช้มาร์คเป็นที่ระบาย และในวันเลวร้ายนั้นมาร์คเสียการควบคุม เพราะต้องการหยุดการถูกทำร้ายเขาโมโหและฆ่ามิเชล เมื่อฝ่ายจำเลยกล่าวหาว่ามิเชลหยาบคายกับมาร์คฝ่ายโจทก์ตอบโต้ทันที พวกเขาบอกว่าถ้ามาร์คถูกทำร้ายตลอดเวลาเขาควรยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการไม่มีใครที่รู้จักมิเชลแม้เพียงวินาทีเดียวคิดว่าเธอทำร้ายใครนอกจากคำกล่าวอ้างของมาร์คไม่มีหลักฐานว่ามิเชลเคยทำร้ายคู่ครองหรือแม้แต่ลูกๆของเธอคณะลูกขุนต้องตัดสินใจหลังจากการแถลงเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2014 มาร์คคาสเทลลาโนถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมมิเชลวอร์เนอร์แฟนเก่าของเขาเขาถูกตัดสินจำคุก 27 ปี และปรับ 10,000 ดอลลาร์ในปี 2026 เขาจะมีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัว การตายของมิเชลเป็นความสูญเสียที่รุนแรงและกระทันหันสำหรับครอบครัวและเพื่อนๆของเธอเธอทิ้งลูกสองคนที่ยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความหมายของการสูญเสียน่าเศร้าที่หนึ่งในนั้นอยู่ในบ้านขณะที่เธอกำลังต่อสู้เพื่อชีวิตและเห็นร่างของเธอแม้ว่าเขาอาจไม่รู้ในตอนนั้นเมื่อคิดถึงเคเดนฉันรู้สึกแย่มากเขาสูญเสียแม่เพราะพ่อของเขาและเขาจะไม่มีพ่อแม่อีกต่อไปมิเชลเสียชีวิตเมื่อเคเดนอายุเพียง 3 ปีมันน่าเศร้าที่เขาต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีพ่อแม่ส่วนเฮลี่สูญเสียแม่ที่พยายามอย่างหนักตลอดไปในปี 2017 เคเดนอาศัยอยู่ในโอดิสซารัฐเท็กซัสกับพ่อแม่ของมาร์คดอนนาแม่ของมิเชลพยายามขอรับเลี้ยงเคเดนแต่ยังไม่มีพัฒนาการใหม่และดูเหมือนว่าเธอไม่ประสบความสำเร็จส่วนเฮลี่ย้ายไปอยู่กับพ่อของเธอหลังจากที่เขาและมิเชลแยกทางและอยู่กับเขาจนถึงการพิจารณาคดีมิเชลเคยทำผิดพลาดในชีวิตแต่เธอกลับมาเข้มแข็งเมื่อเห็นว่าความผิดพลาดของเธอนั้นแย่แค่ไหนคนที่โกรธแค้นอย่างรุนแรงเลือกที่จะจบชีวิตเธอในขณะที่เธอกำลังวางแผนอนาคตที่ดีให้ตัวเองและลูกๆมาร์คทำให้มิเชลดูเป็นคนเลวและตัวเขาเป็นเหยื่อ ซึ่งทำให้ครอบครัวของมิเชลเจ็บปวดและรู้สึกแย่มากไม่เพียงฆ่ามิเชลอย่างโหดร้ายแต่เขายังไม่ลังเลที่จะใส่ร้ายชื่อเสียงและตัวตนของเธอซึ่งน่ารังเกียจมิเชลจะไม่มีวันได้ตามความฝันในการเป็นทนายความคนหนึ่งตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ซึ่งทำลายชีวิตมากกว่าหนึ่งชีวิตเธอจะไม่มีวันได้เห็นวันเกิดการจบการศึกษางานแต่งงานหรือเหตุการณ์สำคัญอื่นๆของลูกๆไม่มีสิ่งดีๆที่จะเกิดจากสถานการณ์นี้และไม่มีบทเรียนให้เรียนรู้คดีนี้ดูแปลกและไม่น่าจะเกิดขึ้น มิเชลพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องโดยทำให้ชีวิตดีขึ้น และกลับมาสานสัมพันธ์กับพ่อของลูกแต่คาร์กหยุดทุกอย่างและปิดประตูนั้นอย่างถาวร โดยไม่มีคำเตือนขอบคุณที่รับชมถ้าคดีนี้ทำให้คุณช็อกอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคดีอาชญากรรมจริงเพิ่มเติมแบ่งปันความคิดของคุณในคอมเมนต์เราอยากรู้มุมมองของคุณจนกว่าจะถึง ครั้งหน้าอยู่ให้ปลอดภัยและอยากรู้อยากเห็น